เปิดคลิปซ้อมมื้อล่าสุดของเลโอเนลเมสซี่ที่โชว์ลีลาทักษะประสานงานร่วมกับคิเลียนเอ็มบัปเป้อย่างเข้าขารู้ใจ เลโอเนลเมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินาของปารีสแซงต์แชร์แมงโชว์ลีลาทักษะในการลงซ้อมมื้อล่าสุดร่วมกับเพื่อนร่วมทีมโดยช็อตไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การประสานงานกับเอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสให้แฟนบอลได้ดูก่อนเป็นน้ำจิ้ม เมสซี่เซ็นสัญญามาเล่นกับ PSG แบบไร้ค่าตัวในซัมเมอร์นี้และยังคงรอคอยโอกาสในการลงประเดิมสนามนัดแรก ยังลงซ้อมร่วมกับทีมไม่ครบกำหนดโดยคาดว่าเจ้าตัวจะได้ลงสนามนัดแรกพบกับแรงในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง สิงหานี้ ล่าสุดดาวเตะชาวอาร์เจนตินได้ลงซ้อมเป็น session ที่ สี่ ให้กับ PSG เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยซ้อมร่วมกับเหล่าสตาร์ของทีมและช็อตไฮไลท์สำคัญ ที่ถูกนำมาแชร์กันมากที่สุดอยู่ที่การประสานงานกับเอ็มบัปเป้โดยเป็นการผลัดกันยิงผลัดกันจ่ายการเข้าทำประตู อองรีประเมิน PSG ต้องหาความสมดุลหลังเซ็นเมสซี่ เลโอเนลเมสซี่ย้ายจากบาร์เซโลนามาเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งเทอรี่เอรีมองว่า PSG จำเป็นจะต้องสร้างความสมดุลภายในทีมด้วยเช่นกัน ตำนานกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสกล่าวถึงปารีสแซงต์แชร์แมงว่าจำเป็นจะต้องสร้างความสมดุลภายในทีมหลังการเซ็นสัญญากับเลโอเนลเมสซี่กองหน้าดีที่สุดในโลกในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากการแสดงความคิดเห็นกับสถานีโทรทัศน์ของเมืองน้ำหอมเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อองรีวัย สี่สิบสี่ เคยค้าแข่งกับบาร์เซโลนาและได้เล่นกับเมสซี่ในช่วงระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบ รวมคว้าแชมป์ลาลิก้า สอง สมัย แชมเปี้ยนส์ลีก หนึ่ง สมัย ยูโรเปียนซุปเปอร์คัพ หนึ่ง สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ หนึ่ง สมัย โคปาเดเลหนึ่งครั้ง และสเปนิชซุปเปอร์คัพอีกหนึ่งครั้ง ขณะที่เมสซี่ย้ายจากบาร์เซโลนามาเซ็นสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงในช่วงซัมเมอร์นี้ลงเล่นแนวรุกร่วมกับเนย์มาร์ คิเลียน เอ็มบัปเป้ อังเคล เดมาเรีย รวมไปถึงมาโร อิคาดี ซึ่งอดีตกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสแสดงความเห็นถึงประเด็นดังกล่าวว่า PSG ต้องหาความสมดุลทั้งเกมรุกและเกมรับ ความสมดุลคือสิ่งสำคัญที่สุด พวกเขามักจะพูดถึงเกมรุกเมื่อคุณมีนักเตะที่ยอดเยี่ยม แต่สำหรับผมพวกเขาเสียประตูมากเกินไปมันเป็นความจริงที่พวกเขายังคงขาดนักเตะคนสำคัญ แต่พวกเขาต้องแสวงหาความสมดุล ที่บาร์ซ่าเรามีทีมที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน แต่ผู้คนลืมให้ความสำคัญไปว่าเราแทบจะไม่เสียประตู โดยทั่วไปแล้วทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดจะจบลงด้วยการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก โอลิมปิกลียงอยู่ระหว่างการเจรจายกเลิกสัญญากับมาเชโลกองหลังจอมเก๋าของทีม หลังไม่สามารถทนกับพฤติกรรมนักเตะได้ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นหลังเกมบุกไปพ่ายให้กับอองเช่ศูนย์ประตูต่อสามเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เมื่อปะกันหลังแซมบ้าไปแสดงอากัปปฏิกิริยาที่ไร้ซึ่งความเป็นมืออาชีพในห้องแต่งตัว นั่นทำให้ฝ่ายบริหารของ โอ แอล ไม่พอใจทัศนคตินักเตะเป็นอย่างยิ่ง จึงสั่งให้กองหลังวัย สามสิบสี่ ลงไปซ้อมกับทีมสำรองทันที ล่าสุดยังตัดสินใจเด็ดขาดอีกว่าจะไม่เก็บนักเตะรายนี้เอาไว้แล้ว โดยอยู่ในระหว่างดำเนินการยุติสัญญาระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยมาเชโลย้ายมาอยู่กับลียงในปี สองพันสิบเจ็ด ลงช่วยทีมไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นัด ซัดไป แปด ประตู โรนัลโดร่ายยาว เปิดใจอนาคตกับยูเวนตุส จวกสื่อชอบใช้ชื่อของตน ปั้นข่าวลือ คริสเตียโนโรนัลโดแนวรุกตัวเก่งของยูเวนตุสออกมาเคลียร์ทุกประเด็นเรื่องอนาคตของตัวเอง หลังชื่อของเขาถูกสื่อนำไปพาดพิงกับหลายสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะชาวโปรตุเกสเหลือสัญญาปีสุดท้ายกับไอมาลายทำให้มีข่าวว่าเรอัลมาดริดสนใจจะดึงตัวกลับไปร่วมทีม รวมถึงสองบิ๊กยุโรปอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และ PSG ด้วย ซึ่งเจ้าตัวได้ทนไม่ไหว ต้องขอออกมาเคลียร์ชัดทุกประเด็นหลังเงียบอยู่นาน ใครก็ตามที่รู้จักผมจะรู้ว่าผมเป็นคนที่จดจ่อกับงานมากแค่ไหน พูดให้น้อยทำให้เยอะ นั่นคือคติประจำใจของผมตั้งแต่เริ่มต้นอาชีพนักฟุตบอล อย่างไรก็ตามจากสิ่งที่คนพูดและเขียนถึงผมกันในช่วงหลัง ผมต้องออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองบ้าง ผมว่ามันยิ่งกว่าการไม่เคารพกันซะอีก สื่อที่พูดถึงเรื่องอนาคตของผม เป็นการไม่ให้ความเคารพต่อทุกๆสโมสรที่ถูกพูดถึง รวมถึงบรรดานักเตะของทีมพวกเขาด้วย เรื่องราวของผมที่เรอัลมาดริดถูกเขียนขึ้น และถูกบันทึกไว้หมดแล้ว ทั้งตัวอักษรและตัวเลขจำนวนถ้วยแชมป์และแชมป์ต่างๆ มันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ของสนามเบอร์นาบิว มันอยู่ในความทรงจำของแฟนๆทุกคนเช่นกัน นอกเหนือจากความสำเร็จ ผมจำได้ว่าตลอด เก้า ปีที่นั่น ผมมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับแฟนบอล ได้รับความรักและความเคารพ ซึ่งผมเก็บรักษาไว้เป็นอย่างดีจนถึงทุกวันนี้ และผมจะรักษามันตลอดไป ผมรู้ว่าแฟนบอลเรอัลมาดริดตัวจริงจะมีผมอยู่ในใจตลอดไป และผมก็จะมีพวกเขาอยู่ในใจเช่นกัน เช่นเดียวกับตอนนี้ที่สเปนมีข่าวและเรื่องราวของผมถูกเชื่อมโยงกับสโมสรต่างๆในหลายลีก ซึ่งก็ไม่มีใครรู้สึกเป็นกังวลหรือพยายามค้นหาความจริงเลย ตอนนี้ผมจึงเงียบอยู่ไม่ได้แล้ว ผมไม่สามารถปล่อยให้ใครเอาชื่อของผมไปล้อเล่นแบบนี้อีก ผมยังคงโฟกัสไปที่อาชีพและการทำงานของผม มุ่งมั่น และเตรียมพร้อมสำหรับความท้าทาย ส่วนเรื่องอื่นมันก็แค่การพูดไปเรื่อย ไมเคิลจอร์แดน ตำนานนักยัดห่วงชาวอเมริกันยิ้มหวาน หลังมีรายงานว่ารับทรัพย์กระเป๋าตุงถึง ห้า ล้านปอนด์หรือ สองร้อยสิบ ล้านบาท จากยอดขายเสื้อแข่งหมายเลข สามสิบ ของเลโอเนลเมสซี่ ดาวยิงตัวใหม่ของปารีสแซงต์แชร์แมงที่สร้างรายได้ให้กับ PSG ถล่มทลายถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่พันสองร้อย ล้านบาทตลอดช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา เดอะซันสื่อดังของอังกฤษรายงานว่าเสื้อของเมสซี่ในช็อปออนไลน์ของแซงแชแมงถูกขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาครึ่งชั่วโมงในการวางจำหน่ายวันแรก แถมยังมีแฟนบอลเข้าคิวรอซื้อที่หน้าร้านขายของที่ระลึกของสโมสรอีกยาวเหยียดในช่วงเช้าวันต่อมา จากยอดขายที่ทะลุเป้าไปไกลทำให้จอร์แดนผู้ผลิตเครื่องกีฬาสัญชาติอเมริกันภายใต้การดูแลของไนกี้ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งของแซงแชแมงนั้นได้รับผลประโยชน์มหาศาลจากส่วนแบ่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อการขายเสื้อหนึ่งตัวที่ทำเอาไว้กับเจ้าบุญทุ่มแดนน้ำหอม ขณะที่ไมเคิลจอร์แดนก็พลอยถูกหวยตามไปด้วยและมีเงินเข้ามาเพิ่มในบัญชีอีกห้าล้านปอนด์ จากส่วนแบ่งที่เจ้าตัวได้รับจากยอดขายของแบรนด์จอร์แดนตามข้อตกลงที่ทำเอาไว้กับไนกี้อีกทอดนั่นเอง บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งวงการลาลิกาสเปนกำลังพิจารณาที่จะยกเลิกสัญญากับซามูเอล อุมติตี้ปะการังชาวฝรั่งเศสจากการเปิดเผยของสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อก้องของแคว้นกาตาลุญญา บาร์ซ่ากำลังเจอปัญหาด้านการเงินอย่างรุนแรงจนทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องโละแข้งชื่อดังหลายคนอุมติตี้คือหนึ่งในนักเตะที่บาร์เซโลนาตั้งใจจะปล่อยออกไปให้ได้ หลังจากที่เขาไม่ได้เป็นคนสำคัญของทีมสักเท่าไหร่นักอย่างไรก็ตามนักเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีแสดงท่าทีว่าไม่อยากย้ายออกจากทีมโดยเขายังเหลือสัญญากับบาร์ซ่าจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม และก่อนหน้านี้ก็เคยขอโอกาสลงสนามในช่วงปรีซีซั่นเพื่อที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่ายังดีพอที่จะเล่นในทีมพร้อมบอกอีกว่าจะยอมย้ายหากไม่สามารถชนะใจคูมันได้แต่สุดท้ายเขาก็ทำผลงานไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นักในช่วงปรีซีซั่น ทั้งนี้สปอร์ตระบุว่าบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าไม่พอใจกับทัศนคติอุมติตี้มากๆและให้เวลาหนึ่งสัปดาห์ที่จะตกลงย้ายทีมออกไปซะโดยมีกระแสข่าวลือว่าหลายทีมในลีกเอิงสนใจที่จะเอาเขาไปร่วมทีมแต่ถ้าหากเขาไม่ยอมรับข้อเสนอจากทีมในฝรั่งเศสบาร์ซ่าก็อาจตัดสินใจยกเลิกสัญญาไปเลย ใครจะไปคิดว่ากระดาษทิชชู่ที่เลโอเนลเมสซี่หัวหอกชาวอาร์เจนตินใช้ซับน้ำตาตอนแถลงข่าวอำลาบาร์เซโลนาจะถูกนำมาขายในเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซชื่อดังในราคามหาศาลถึง สามสิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียว กระดาษทิชชู่ที่เมสซี่กองหน้าอัจฉริยะชาวอาร์เจนตินใช้ซับน้ำตาในวันแถลงข่าวอำลาบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งศึกลาลิกาสเปนถูกนำไปตั้งราคาขายสูงถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ สามสิบห้า ล้านบาท ในงานแถลงข่าวเพื่อกล่าวอำลาเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเมสซี่ถึงกับบ่อน้ำตาแตก จนอันโตเนลล่า ศรีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยากต้องยื่นทิชชู่ให้กับสามีสุดที่รักเพื่อนำไปซับน้ำตา อย่างไรก็ตามเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นน่าสนใจขึ้นมาเมื่อมีบุคคลนิรนามอ้างว่าได้นั่งอยู่แถวหน้าของงานแถลงข่าวและเก็บทิชชู่ที่เมสซี่ใช้ซับน้ำตาเอาไว้ก่อนจะนำมาโพสต์ขายในไมเคโดก่อนจะนำมาโพสต์ขายในไมเคโดเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซชื่อดังด้วยราคาสูงถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เหตุผลสำคัญที่ชายคนดังกล่าวตั้งราคาทิชชู่เอาไว้สูงเพราะมันเต็มไปด้วย ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมของเมสซี่ที่สามารถที่จะนำไปโคลนนิ่งเพื่อสร้างนักเตะที่เก่งที่สุดแบบเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์ได้ โดยเมสซี่ย้ายไปค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างเป็นทางการเรียบร้อยและมีรายงานว่านักเตะได้รับค่าเหนื่อย หกแสนห้าหมื่น ปอนด์หรือ ยี่สิบเก้าล้านเก้าแสน บาทต่อสัปดาห์เลยทีเดียว